สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำการผ่าหัวฮกหลงกอนี้กันนะคะ ดูมันทรุดโทรมเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ด้วย เรามาเริ่มกันเลย ดินเขาค่อนข้างแน่นมากเลยนะคะ แล้วก็อยู่ลึกมากก้นกระถางเลย เราเจอตัวอะไรมาดูกันสิ มีอึ่งน้อยด้วย มันคงชื้นและเย็น เลยฝังตัวอาศัยอยู่ตรงนี้ย้ายที่อยู่ได้แล้ว ไปแล้ว อ้าวดูสิ กระโดดหนีไปไหนแล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เรามาลื้อกอกันดูนะ ว่ามันจะมีหัวเยอะไหม ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว ได้มาหลายหัวเลยนะคะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาล้างกันนะคะ ทำความสะอาดให้ฉีดน้ำลงไปล้างดินที่หัวเขาให้สะอาด แล้วหลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตัดจอม แล้วก็นำต้นเก่าปลูกกันนะคะ ดูสิได้หลายหัวนะ มีหน่อตาเยอะเลย หน่อตาที่จะงอกใหม่ แต่ว่าเขายังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ เพราะว่าดินเก่าค่อนข้างเหนียวนะคะเพื่อนๆ ดินเก่าค่อนข้างเหนียว แล้วก็ น้องถูกฝังไว้ลึกมาก ก้นกระถางเลยทีเดียว มันก็เลยลำบากนิดนึงที่จะงอก เราต้องให้ดินเขาโปร่งนะคะ โปร่งแล้วก็สบาย เหมือนกับได้หายใจบ้างเนาะ อัตราการงอกก็จะเยอะขึ้น ตอนนี้เราก็ได้หัวบอนที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะตัดจอมกันแล้ว ทีนี้เรามาดูการตัดจอมกันเนาะ ว่าเราจะเหลือจอมไว้เยอะมากน้อยแค่ไหน เพื่อที่เราจะได้ลงปลูกใหม่ เขาจะได้ ฟื้นตัวเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็หลังจากตัดจอมเสร็จเราก็จะต้องทาปูนแดงที่จอมเขาด้วยนะคะ ก่อนเอาลงปลูกนะคะ โอเค เรามาตัดกันเลยค่ะ ก็จะเหลือหัวจอมไว้ประมาณนี้ ตัดฉึบลงไปเลย ประมาณนี้เลยค่ะ ไหน เดี๋ยวเราก็จะทา ปูนแดงก่อนที่จะนำปลูกอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวที่สอง เวลาแยกเราก็จะได้ กระถางละต้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือจะให้มันฟอร์มกอสวยหน่อย ก็กระถางละ2ต้นก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะดู แน่นขึ้นเนาะ แล้วเวลาเขางอกขึ้นมาใหม่ กอมันก็จะฟอร์มใหญ่ กว่าที่เราจะแยกไว้แค่1ต้นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้จอมพร้อมจะลงปลูกในกระถางแล้วนะคะเพื่อนๆ วัสดุปลูกของเราก็จะมีมะพร้าวสับ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ดิน แล้วก็ขุยมะพร้าวเล็กน้อยนะคะ ผสมกัน ใบก้ามปูกับมะพร้าวสับก็จะเป็นหลักๆเลยนะคะ ที่เราจะใช้ มะพร้าวสับเราก็จะแช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็ใช้รองก้นกระถางด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดินมันจะได้ไม่รั่วลงเนาะ อันนี้เราก็ใส่วัสดุปลูกลงไปก่อนสักครึ่งกระถาง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถึงจะเอาน้องลง กอนี้จะลงเป็น2กอเนาะ เพราะว่ากระถางใหญ่จะได้ฟอร์มกอสวยๆ เวลาที่เขาติดตัวแล้ว มีหน่ออ่อนด้วย มีใบหลอด1ใบนะคะ ทีนี้ใบก้ามปูเนี่ยเขาก็จะช่วยให้สีสันของบอนเนี่ยสวยนะคะเพื่อนๆ หรือจะใช้เป็นใบมะขามก็ได้นะคะ ใบมะขามใต้ต้นนะคะ ที่ผุๆเก่าๆนานๆ ก็สามารถเอามาใส่ได้ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องการขับสีเร่งสี กัดสีของบอนให้สวยงามนะคะ บอนจะชอบนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ มะขามเปียกลงไปที่โคนต้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะเขาจะชอบเป็นความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ความเป็นกรดอ่อนๆจะทำให้สีของบอนสวยมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เรียนรู้มาจากเพื่อนๆใน YouTube คลิปของเพื่อนๆที่ทำมาให้เราได้ศึกษากันเนาะ ก็ลองดูก็ได้ผลดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการผ่าชิ้นบอนกันนะคะ ผ่าจากการเป็นหัวให้เป็นชิ้นเนาะ เราจะผ่ากันในลักษณะไหน เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ อันนี้ก็จะตัดรากของเขาออกก่อนนะคะ ทำความสะอาดโดยรอบอีกเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะผ่าดูซิจะผ่าแบบนี้ ตัดครึ่งนะคะ ในการผ่าหัวบอนที่สำคัญก็คือด้านที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยจะต้องติดไปใน1ชิ้นบอนเนี่ยทุกๆ1ชิ้นบอนต้องมีด้านที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเปลือกนอก คิดว่าจะเป็นการช่วยให้งอกอัตราการงอกสูงขึ้นนะคะเพื่อนๆ1หัวก็จะได้เยอะพอสมควรนะคะ หลายชิ้น อันนี้ก็จะทำการล้างหลังจากที่เราผ่าเสร็จแล้วนะคะ หลายหัวก็ได้จำนวนชิ้นที่เยอะมากพอสมควรนะคะ ล้างทำความสะอาดอย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เพื่อนๆ หัวบอนจะทำให้เราคันมาก ตอนนี้ก็เริ่มคันแล้วแหละ เพราะว่าถุงมือน่าจะรั่วนะคะ เพื่อนๆ คันยิบยิบเลย คงจะเกากันสนุกน่าดู ล้างทำความสะอาดให้จนหมดความเป็นเมือกของบอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่ในน้ำ ไปผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำปูนใสอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ล้างทำความสะอาดอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆ ต้องใส่ถุงมือทุกครั้งนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้ถุงมือขาดเป็นรู เพราะน้ำเข้าไปแบบนี้เริ่มคันแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มคันมากแล้วด้วย โอเค ก็ทำความสะอาดแบบนี้นะคะ ล้างหลายๆรอบนะคะ วัสดุปลูกของเราก็จะเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้สัก1หรือ2วันนะคะ จากนั้นเราก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดอีกทีหนึ่ง แล้วก็บีบพอหมาด วางลงในวัสดุปลูกที่เป็นพลาสติกมีฝาปิดให้มิดชิดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหลังจากที่วางชิ้นบอนเสร็จเราจะต้องปิดฝาไว้ให้แน่นนะคะ จัดเกลี่ยให้เรียบร้อย ความสูงของขุยมะพร้าวก็จะประมาณสัก1นิ้วกว่าๆนะคะ เพื่อนๆ เกลี่ยให้เรียบร้อยสวยงาม แล้วเราก็จะมาวางชิ้นบอนลงในวัสดุปลูกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เรียงลงไปให้หมดแบบนี้ จะเรียงหรือจะโรยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ บางคลิปของเพื่อนๆที่เคยทำกันไว้ก็บางคนก็จะโรยนะคะ แต่ของเราจะเป็นวางเรียงเนาะ แต่ถ้าหนาแน่นหน่อยก็สับหว่างลงไปให้หมด แบบนี้เลยค่ะ มีผู้ช่วยมาช่วยด้วย <laughs> มือเล็กๆ โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะ ปิดฝาแล้วก็บันทึกวันที่ที่เราทำชื่อบอนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ 14 วันเป็นอย่างต่ำนะคะ แล้วก็สามารถเปิดดูได้นะคะเพื่อนๆว่า เขาเป็นยังไงบ้าง การผ่าหัวบอนครั้งแรกของแม่ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กด Subscribe จะได้ มาติดตามกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว 14 วันจะมาอัปเดตผลงานให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ